สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนี่เป็น episode ที่สองค่ะ ชีวิตครูสอนเทนนิสต่างแดน episode นี้จะมาเล่าต่อจากตอนที่หนึ่งที่เล่าเหตุการณ์ว่าชีวิตก่อนที่จะไปอเมริกาเป็นยังไง ขอบคุณเพื่อนๆที่ไปติดตามและรับชม episode ที่หนึ่งวันนี้เป็น episode ที่สองจะมาต่อเลยนะคะ พรหมลิขิตขีดเส้นใต้ มาติดตามรับชมกันเลยค่ะ ตอนนี้โค้ชเคกำลังนั่งอยู่ที่บ้านที่เมืองไทยค่ะ อากาศร้อนนะคะ มาทำสวน แล้วก็ท่องเที่ยวสนุกสนาน ห้าเดือนค่ะ อีกแค่เดือนเดียวจะกลับที่อเมริกา ต้องกลับไปสอนเทนนิสต่อค่ะ เพื่อนๆเชื่อไหมคะ ชีวิตคนเราเนี่ยมันมีการขึ้นลง มันเป็นไปตามธรรมชาตินะคะ เราไม่ได้เราไม่ได้กำหนด แต่ชีวิตจะเป็นอย่างนั้น ชีวิตของเกษราก็เหมือนกันค่ะ ชีวิตมาเริ่มเปลี่ยน ตอนที่พี่สาวเขามาเปิดร้านเสริมสวยอยู่ที่บางลำพู ถนนรามบุตรี ชื่อว่าร้านกายทิพย์ แล้วเขาก็ให้เราค่ะ เป็นผู้จัดการร้าน ถ้าสมัยนั้นถ้าเพื่อนๆรู้จักบางลำพู บางลำพูนี่จะเป็นสถานที่ที่มีร้านเสริมสวยเยอะ มี shopping center เยอะ อย่าง New World หรือห้างตั้งหัวเสงสมัยนั้น แล้วก็ถนนรามบุตรีนี่จะเป็นถนนที่ใกล้กับถนนข้าวสาร เป็นแหล่งท่องเที่ยวพวก backpacker นักท่องเที่ยวเยอะมากค่ะที่นั่น พอดีเรามีความสามารถว่าสามารถพูดภาษาอังกฤษได้ค่ะ ไม่ใช่ว่าได้มากมาย ได้พอรู้เรื่อง ก็เลยเข้ากันพอดีเลย เรามาเปิดร้านที่นี่ เราก็เป็นผู้จัดการ เป็นผู้จัดการแล้วก็เป็นหมอนวดด้วยค่ะ มันต้องทำไปคู่กันอยู่แล้วเนาะเมืองไทยเนาะ รับลูกค้าฝรั่งคนต่างชาติเยอะแยะมากมาย มาจากหลาย มาทั่วโลกค่ะ มาทั่วโลก มาที่ถนนรามบุตรี เพราะมันใกล้ๆกับถนนข้าวสาร นี่ถือว่าชีวิตเราเริ่มเปลี่ยนจริงๆ จากคนบ้านนอกบ้านนอก หน้าตาขี้เหร่ขี้เหร่ มาทำงานร้านเสริมสวย ทำงานเกี่ยวกับความสวยความงาม ก็เริ่มหน้าตาดีขึ้นคิดว่าดีขึ้นนะเราคิดว่าดีขึ้นดีขึ้นกว่าเดิมเยอะค่ะรู้จักแต่งหน้าแต่งตาทำผมแต่งตัวดูสวยขึ้นนะคะไม่แน่ ไม่น่าเชื่อนะดูสวยขึ้น ฮักใครๆสมัยก่อนมาเจอเกษรายายเกต สมัยที่เป็นนักเรียนอยู่พาณิชย์ แทบจำไม่ได้อะคิดว่านะคะ เปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยค่ะ ความสวยใช่ไหมคะใช่ใครๆก็อยากสวย ความสวย ทำให้เรารู้สึก มีความมั่นใจขึ้นค่ะ ทำอะไรก็ดู มีความมั่นใจ ลูกค้าก็มีความเชื่อถือเรา แล้วเราทำให้ทั้งลูกค้าคนไทยและลูกค้าฝรั่ง เราได้เรียนรู้เยอะแยะมากมายจากลูกค้าที่มา หลายๆชาติ มามาอยู่ที่ร้านเราแล้วก็มาได้ได้คุยกัน ได้เป็นเพื่อนกัน นี่คือจะสร้างความมั่นใจให้เรา แล้วก็ทำให้เราเห็นอนาคตข้างหน้าว่าเออ เราสามารถที่ไม่ใช่จะอยู่ตรงนี้ได้เราสามารถไป ที่อื่นก็ได้หรือมีโอกาสที่จะทำอะไรอะไรก็ได้ ใช่ไหมคะเพื่อนๆถ้าคนเรามันอยู่กับที่มันไม่ได้เห็นโลกกว้างมันก็เลยรู้ไม่รู้ว่าสมัยก่อนเกษราไม่รู้จริงๆเลยว่า ชีวิต คงอยู่แค่นี้เอง นั่งรถไปทำงานแล้วก็กลับบ้าน ไม่ได้คิดว่าจะไปอยู่เมืองนอกหรือไม่ไม่ได้คิดว่าจะ มีมีชีวิตที่ตื่นเต้นอะไรมากกว่านั้น เพื่อนๆเชื่อไหมคะเรื่อง ดวงชะตาและหมอดู จริงๆตัวเราเองไม่ได้เชื่อค่ะ แต่ก็ชอบดูหมอเหมือนกัน พอดีก่อนสมัยก่อนที่ยังเรียนหนังสืออยู่ อยู่ที่บ้านดินแดง มีหมอ หมอผู้หญิงจำชื่อไม่ได้อะตอนนั้น เขาก็มาดูลายมือใช่ไหมคะเอามือยื่นไปให้เขาดูเนี่ย เขาดูลายมือเราปุ๊บเขาบอกว่า หนูต้องไปอยู่เมืองนอกต้องไปใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกเลย เรา ฟังแล้วยังหัวเราะเลยอ่ะจะไปอยู่เมืองนอกได้ไงไม่รู้จักใครที่เมืองนอก แล้วไม่มีโอกาสที่จะได้ไปเรียนเมืองนอกเพราะไม่มีเงินนะคะ แต่ในที่สุด คุณพี่หมอดูคนนั้นก็เก่งมากเลยค่ะตรงเป๊ะเลยพรหมลิขิตขีดเส้นใต้ สาเหตุที่เกษราต้องไปใช้ชีวิตอยู่เมืองนอก คนคนนี้เลยค่ะหนึ่งเดียวคนนี้ที่จะแนะนำให้รู้ ให้ทุกท่านรู้วันนี้ คุณสุภาพบุรุษคนนี้ มาแล้วค่ะขอแนะนำคุณจิมค่ะ คุณจิมเป็นคนอเมริกา
สวัสดีครับผมชื่อจิมเบเกอร์ครับผมเคยเป็นอาสาสมัครของหน่วยสันติภาพสหรัฐและ เราเจอกันกับคุณเกษราประมาณสามสิบกว่าปีก่อนสามสิบสี่ปีเราแต่งงานกันสามสิบสี่ปีแล้วครับ เคยทำงานที่ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนที่จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
เพื่อนๆ คนไทยนะคะหลายคนจะมีความถามว่า ทำไม ฝรั่งหรือคนต่างชาติเนี่ย ชอบผู้หญิงไทยวันนี้ เราจะ ให้ คนต่างชาติมาตอบคำถามคือคนคือคุณจิมค่ะเอาเลยค่ะ
สำหรับจิมครับ ผมไม่เคยคิดถึง คนเป็นคนไทยหรือเป็นคนต่างประเทศอื่น เพราะว่าดันจิมมาที่เมืองไทยที่มาทำงานครับมาทำงานกับหน่วยสันติภาพสหรัฐ ไม่ไม่เคยคิดว่าจะเจอใคร เราอยู่ ไปไปทั่วโลกจากที่อเมริกาไม่เคยคิดจะเจอใคร ไม่ไม่เกี่ยวเป็น ผู้หญิงก็เป็นคนไทยหรือไม่ก็เป็นคนไทยครับ เราเจอที่ร้านเสริมสวยกายทิพย์ที่บางลำพูครับ
อือฮึ
ผมไม่เคยไป ไปร้านเสริมสวยเลย อยู่อยู่เมืองไทยประมาณสองปี ใกล้จะถึง ใกล้จะจบทำงานของผม แต่ ผม เจอกับคุณเกษราหนึ่งครั้งสองครั้ง คิดว่าคราวนี้ มีอะไร น่าสนใจเพราะว่าความคิดของเขาและดาของเขา ก็ sense of humor มีความอะไร of humor ไม่ไม่เหมือนคนอื่น
รู้ไหมว่านั่นคืออะไรนั่นคือ ภาษาไทยเขาเรียกว่าพรหมลิขิต
พรหมลิขิต
yeah พรหมลิขิตเข้ามาแล้วค่ะนี่แหละ
อ่า
นี่แหละเขาเรียกว่าพรหมลิขิต
พรหมลิขิต
อือหือ
อ่าผมผมก็รู้
<laughs> ไม่เป็นไรรู้วันนี้แหละนั่นแหละเขาเรียกว่า พรหมลิขิต
เรียนภาษาไทยอยู่ตลอดเวลาครับ
พรหมลิขิตขีดเส้นใต้แล้วว่าสองเราต้องมาเจอกันแล้วเกษราต้องไปอยู่ที่อเมริกา
พรหมลิขิต ครับ ครับ
อืมเนาะอืม ขอบคุณคุณจิมมากวันนี้ที่ให้มา ให้สัมภาษณ์ใน YouTube ของเกษราเนาะ
ครับครับ
ค่ะ
ไม่เป็นไรครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ ไปเสร็จ ขอจบวิดีโอนี้ไว้เพียงแค่นี้ค่ะแล้วติดตามชีวิตโค้ชต่างแดนตอนต่อไปค่ะ